สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะหรือว่าตัวล้อซี่ลวดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะตัดด้วยสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ลายใหม่แล้วก็ดุมล้อหน้าใหม่นะครับ นี่ฮะดุมก็จะเป็นหลุมตัวนี้นะครับ วันนี้อัปเดตราคาเงินสดรวมจดทะเบียนให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับราคาโปรโมชั่นเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ ผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อซีลวดปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นดุมใหม่นะครับนี่ฮะ ดุมหน้าก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะตัว รองท็อปนะฮะหรือว่าตัวล้อซีลวดนะฮะ เนี่ยดุมก็จะเป็นหลุมนะครับ ตัวนี้ขนาดวงล้อซีลวดหน้านี่ ยี่สิบแปด ซีนะครับ สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ ตัวล้อซีลวดทำมาทั้งหมดอยู่ สอง สีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินดำนะครับ แล้วก็สีแดงดำนะครับ ส่วนคันนี้ก็ สีน้ำเงินดำนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับ รอส่งมอบลูกค้านะครับ ก็เลยมา รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวรองท็อปนะครับผมนะฮะ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว รองท็อปนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ข้างหน้านี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแต่เป็นสีน้ำเงินออกเข้มๆแล้วก็เป็นสีน้ำเงินเงานะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็ สตาร์ทเท้านะครับ สีน้ำเงินนี่สวยนะฮะสีน้ำเงินออกฟ้าๆนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีน้ำเงินนะฮะสีนี้สวยมากนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อซีลวดนะครับ เนี่ยสีน้ำเงินก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะตัดด้วยสีดำนะครับ ส่วนข้างหลังนะฮะวงล้อซีลวดปกตินะฮะแต่ว่าข้างหน้านี่ ยี่สิบแปด ซี่นะฮะเนี่ยดุมหน้าก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าดุมหน้าสวยไหมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อซีลวดนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปนะฮะตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันรุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย นะฮะ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันนะฮะ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง ห้า ลิตรนะฮะ ถังใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ ยูบอกก็ใหญ่นะฮะ ใส่ของได้เยอะนะฮะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ สำหรับท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานนะฮะ ที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ ก็แนะนำเวฟหนึ่งสองห้าเลยนะครับ แล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์วนนะฮะ หนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะฮะ หนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ พี เจ เอ็ม เอฟ ไอ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ สวยมากนะฮะ นี่ฮะ ข้างหน้าเขาสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินออกฟ้าๆนะฮะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่สองสีนะฮะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินดำกับสีแดงดำนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็แอดไลน์เข้ามานะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะ ขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะฮะ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ